สวัสดีครับ ผมนุรถไถมือสองครับ วันนี้ อ่ะ เหงาเหงา วันนี้ไม่มีอะไรทำ YANMAR YM 1700 ฮะ จอดมานานละ ต้นปีเปิดราคาไว้ 75,000 75,000 นะ มันจอดมาพักใหญ่แล้วแหละ ไม่จอดตั้งแต่หน้าฝนนะฮะ รถชั่วโมง รถ 33 ชั่วโมง ให้คนงานเอาหม้อแบตอยู่ฮะ แขนหลังไม่เคยใช้ แขนหลังไม่เคยใช้ รถใช้เทรลเลอร์อย่างเดียว เห็นไหมฮะ กล้องมัวจัดฮะ ดูพอวิดีโอฮะ แขนหลังไม่เคยใช้นะ อ่ะ เอาหม้อแบตมาละ ออกจากกล่องกันก็ได้ อ่ะ แบตใหม่เลยฮะ คันนี้แบตใหม่เลย จัดแบตใหม่ให้เลย รถจอดมานาน จอดจมจนยางแบนนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวจัดให้ดูว่ามันเป็นยังไง อ่ะ เดี๋ยวใส่ มันต้องถอดฝาถังนะ เวลา คันนี้มันไม่ต้องเผาหัวรถเนี่ย ต้องเหยียบคันไหม อ่ะ โอเค ไฟเข้าละ เดี๋ยวเร่งมาหน่อยนึง ตัด ผมตัดเลย เฮ้ย ไม่ทีเดียวติดเลยเว้ย อะไร ทีเดียวติดนะ ทีเดียวติด หน้าไมล์ใช้ได้นะ ขอลองเดินเบาด้วย ปล่อยคันเร่งเดินเบา เครื่องเดินเบา เดี๋ยวผมลองตั้งเดินเบาแป๊บนึง อ่ะ ตั้งละ เดินเบาไม่ถึง 500 รอบอะ เบามาก อ่ะ เดี๋ยวลองขับไป เอาไปล้างก่อน เดี๋ยวรีวิวให้ดู อ่ะ ขยับตัวครั้งแรกในรอบหลายเดือน โอ้ จอดจนเป็นหลุมอะ มา มา ออกมาล้างก่อน นิ่มๆ นิ่มๆ เดี๋ยวมารีวิวให้ดูฮะ ขออนุญาตไปล้างก่อน วิ่งป๋อเชียว จอดมาตั้งนาน เบรกดีซะด้วย ไม่มีควันขาวนะ แหม่ สุดยอด เดี๋ยวผมไปล้างกันนะฮะ เดี๋ยวมารีวิวให้ดูอีกรอบ มาต่อกันครับ จัดการล้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับ YANMAR YM 1700 ดูยางฮะ ดอกแน่นๆเต็มๆ นี่ดูฮะดู หัวใจหลักมันอยู่ตรงนี้ครับ รถคันนี้ใช้งานมาน้อยมาก แขนหลังไม่เคยใช้ ให้ผมเดาว่าเป็นรถลากเทรลเลอร์ในฟาร์มอะไรพวกเนี้ย PTO ก็ไม่เคยปั่นนะ ไม่เคยปั่นไม่เคยใช้งานเนี่ยมีแค่รอยลากอันเนี้ยถ้าที่ดูนะ มีแค่รอยลากสาลี่ลากเทรลเลอร์ แห้ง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 โชว์หน่อยเปิดฝาโปร่งโชว์หน่อย นะดึงยางออก รุ่นนี้มันเป็นรุ่นนี้ฮะ ต้องเปิดฝาถังน้ำมันก่อน เครื่อง จอดนานจะเป็นไงเอา มันก็จอดไม่นานเท่าไหร่หรอกไม่กี่เดือนหรอกไม่เหมือนญี่ปุ่นญี่ปุ่นจอดนานกว่านี้เยอะเลย อย่าเบรกแล้วไปกันเดี๋ยวรถไหล ดูตรงลำบากกับเราเนี่ย เอ้า อ่ะลองตาร์ทดู ดูน้ำหน่อย ได้เติมมาปะ โอ้น้ำมีอยู่น้ำมีอยู่ โอเค ดูเครื่องดูเครื่อง แหมเดินเสียงเดินดีจังเลย กล้องมันมุมมวยเลย ดูฮะ เครื่องดี อ่ะเดี๋ยวลองขับไปดูกันดีกว่าเดี๋ยวเติมน้ำเติมน้ำ เติมเลย
เดี๋ยวโฟกัสขวดนะติดแบน
ล่อน้ำจริงมาปะเนี่ย เติมหมดเลยอ๋อเต็มแล้วใช่ไหมเดี๋ยวลองเร่งดู น้ำวนนะ วนวน อ่ะปิดเลย อ้าวปิด มันติดไฟถังน้ำมันฮะ คันนี้จะมาเป็นตัวเปล่านะครับตัวเปล่าแขนหลังตามสภาพนี้เลย จะมาบอกราคาท้ายคลิปนะเดี๋ยวลองขับไปดูกันเหมือนเดิมไหม ขับไปนู่น ถอยมานี่ถอยมาให้ฟังหน่อยว่า ฟังเสียง เกียร์เสียงท้ายหน่อยเป็นไง อันนี้จะเป็นคันเร่งมือโยกฮะ เหมาะกับตัดหญ้าฮะ ใช้งานในไร่ในสวนเล็กๆน้อยๆฮะ เสียงเกียร์เสียงท้ายเงียบมาก เงียบแล้วก็นิ่มมากด้วยครับ นิ่งกิ๊กเลย ไม่ได้ยินเสียงหอนเลยนะ นิ่มมากครับ ท่านใดหาอยู่โทรมาเลยครับ คันนี้เครื่องยนต์ 2 สูบ 17 แรงม้า เก่าญี่ปุ่นไม่เคยใช้งานในเมืองไทย รถใช้งานน้อย 33 ชั่วโมงฮะ ราคาเล้าๆอยู่ท้ายคลิปครับผม เงียบมาก ไม่มีเสียงหอนเลยนะ เบรกให้ดู เบรกดีด้วย ถอยมาถอยมา พักแป๊บนึง เมื่อกี้เครื่องเดินไม่ค่อยเรียบเลย ถ่ายน้ำมันนะ ล้างก้นถัง ตะกอนเยอะ ล้างถังเสร็จแล้วดูวิดีโอต่อเลยอ่ะ มีสาม speed นะวิดีโอ หนึ่ง หนึ่ง เอา สอง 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 อ่ะ สามละ เอาใหม่ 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 ไม่สื่อสารไม่ตรงอ่ะ หนึ่ง สอง หนึ่งหรือสอง
เนี่ยหนึ่ง
อ่ะ หนึ่ง สอง อ่ะ สาม อ่ะ โอเค วิดีโอสาม speed ใช้งานได้ ขอดูหางใหม่หน่อย หางขึ้นลงปกตินะฮะ วาง ผมต้องกดหน่อย ขึ้น ลง โอเค อ่ะ คันนี้นะฮะ YANMAR YM 1700ขอเปิดราคาอยู่ที่ 39,000อ่ะ เล้าๆเลย 39,000ขายสภาพนี้นะ 39,000จากปกติต้นปีผมจำไม่ผิดผมขายอยู่ 65,000นะ 65,000ตอนนี้เราลดมาเลย ระบายออกหน่อยฮะ เหลือ 39,000 0822388443 ครับ 0822388443 ครับ ดูรถตัวจริงได้ที่ตำบลหนองย่างทอย อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ เบอร์ไลน์ก็เบอร์นี้แหละฮะ 0822388443 ไม่แพงครับ รถเก่าญี่ปุ่น 39,000ใช้งาน 33 ชั่วโมง 39,000ครับผม YM YANMAR YM 1700เครื่องยนต์ 17 แรง 2 สูบ ขับเคลื่อน 2 ล้อ รถเก่าญี่ปุ่นแท้ไม่เคยใช้งานในเมืองไทยฮะสำหรับผมวันนี้นุรถไถมือสองขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ